อายุ สามสิบเอ็ด งบ หกแสน ใช้รถคนเดียว ขับวันละ สิบ โล ตอนแรกสนใจรถไฟฟ้าพวก Dolphin MG สี่ แต่ดู Swift ด้วยค่อนข้างถูกใจ แต่เห็นหยุดผลิตแล้ว
อ้าว
ถ้าซื้อแล้วใช้ยาวจะมีผลอะไรไหมครับ
ไม่มีเพราะว่าอะไหล่ยังผลิตอยู่อย่างน้อยสิบปีและต่อให้พูดตรงๆนะ
ครับ
ต่อให้จะพ้นสิบปีไป
ครับ
ฉันว่าอะไหล่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะอย่างน้อยอะไหล่เซียงกงมี
เยอะแยะเฮ้ยแต่ว่า
และไม่ใช่เยอะธรรมดาคุณจะไปหาหัวตัด Swift Sport เครื่องหนึ่งร้อยสี่สิบม้ามาลงต่อยังได้เลย
อันนั้นอันนั้นให้มาร์คหรือเปล่าพี่
ฮะ
ไอ้ไหนมาร์คมันเลงไหมไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ลูกค้าทั่วไปมั้ง
อย่าพูดถึงมันตอนนี้เลย
เออโอ้ยไม่ต้องห่วงไอ้โรงงานกับเรื่องอะไรมันคนละเรื่องแยก
แม่ คือ
ไม่ต้องห่วงแยกกันเลย
แยกแยกให้ออกแยกให้ออก
คือ
แล้วเอาตรงๆถ้า
อืม
ในฐานะที่กูซื้อซูซูกิมาสองคันกูยังชิลอ๋อมึงปิดโรงงานแล้วไง
ครับ อ่า
กูชิลกูชิลสบายมากไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
เคย เอางี้เอางี้ เอางี้
ครับ
อยากได้รถที่ปิดโรงงานผลิตในไทยแต่มีอะไหล่หรืออยากได้รถที่เปิดโรงงานในไทยแล้วไม่มีอะไหล่
เลือกเอา
แล้วก็ไม่ต้องไปตกใจ เวลาเจอพาดหัวโปรปิดโรงงาน
เขาไม่ได้โปรปิดโรงงานอันนั้น
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ปิดบริษัทโว้ย
อันนั้น อันนั้นสื่อสื่อนั้นมันเอาไปแถเองเฮ้ย
แม่ง
โอ้ไปพาดหัวอย่างนั้น
คน
พี่วันลบเขาเขาส่งมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นโปรซูซูกิช่วยออกครึ่งหนึ่ง
ครับไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่โปรปิดโรงงาน
โปรปิดโรงงาน